ตอนนี้ <coughs> ผมเข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว นิด้ามโนอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมเข้าใจแล้วอ๋อนิด้ามโนคือเขามโนไปเองแล้วผมก็รู้แล้วว่านิด้ามโนมาจาก พวกไหน <laughs> ไม่เป็นไรผมรู้แล้วแค่นั้นเองทุกคนก็น่าจะรู้นะ นิด้ามโนมาจากพวกกปปสนะครับผมไม่ใช่มาจากคนไหนอ่าสังเกตดูดีๆเขาพยายามจะแบบว่ามโนไปเรื่อยคือหมายความว่า กะพรรคไหนก็ได้แต่ยกเว้นพรรคที่มีอดีตนายกทักษิณเท่านั้น ที่เขาไม่เอาเลยอ่ะเขาจะมโนไปเรื่อยเปื่อยและชี้นำไปเรื่อยเปื่อยให้ ประชาชนจะเชื่อเขาอ่ะตามมโนอ่ะนะ ผมก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อนิด้ามโนมาจากนี่นี่เองเออเพิ่งรู้นะเนี่ยทีแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันอ่าเป็น เป็นโพลที่น่าเชื่อถือน่าเชื่อน่า สนใจนะแต่ทุกวันนี้บอกโหไม่ใช่นะมันเป็นนิด้ามโน มโนเอาฝ่ายใดฝ่ายเดียว ทีแรกอะมันนิด้ามโนมันก่อตั้งมาที่จริงมันอยากได้พรรคพรรคหนึ่งอะเป็นเป็นเพื่อนของมันอะ มากๆแต่เผอิญพรรคนั้นอะปลุกยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วเขาเรียกว่าปลุกไม่ขึ้นแล้วปลุกไม่ตื่นอะ ยังไงก็มีแต่คำว่าถอยหลังลงไปละอย่างเดียวก็เลยทุกวันนี้มันเลยมาปลุกก้าวไกล เพื่อให้มโนไปตามมัน ทำให้คนมโนเพ้อฝันไปตามมันอ่ะทุกวันเนี่ย <laughs> โอเคมาเล่าให้ฟังนะ นิด้ามโนมาจากพวกกปปสนี่เองมันไม่ใช่อะไรอ๋อเรานึกเข้าใจนึกบอกว่ามันนึกแปลกอะทำไมมันแปลกประหลาดเหลือเกินที่ว่ามันจะต้องพยายามจะทำให้แบบ ยังไงก็ได้มโนให้มันมีฝ่ายใดฝ่ายเดียวอ่ะคือไม่ให้คนอื่นเขาได้เกิดได้ผุดได้เกิดอ่ะ <laughs> โอเค ก็เรียกว่าเป็นการเขาเรียก เป็นการปลุกปั่นเป็นการใช้จิตวิทยาชนิดหนึ่ง ให้คน เชื่อไง แต่ผมเลิกเชื่อเพราะว่าผมไม่มีความเชื่อมาตั้งแต่เกิดแล้วโอเค นี่เล่าสู่ให้ฟังนะนิด้ามาโดนมาจากพวกกปปสนี่เองไม่ใช่ที่อื่นผมเข้าใจแล้ว